สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 23 ธันวาคม 2564 นะคะเมื่อวานเรื่องที่เราเรียนไปก็คือเรื่องเส้นตัดขวางใช่ไหมคะเรามาทบทวนความรู้เมื่อวานนะคะเมื่อวานคุณครูให้ดูเนื้อหาที่หน้า 60 นะคะหน้า 60 ในหนังสือเรียนหน้า 60 เรื่องเส้นตัดขวางนะคะนักเรียนมาดูเส้นตัดขวางเมื่อวานนักเรียนดูรูปแรกนะคะรูปแรกคือรูปนี้นะคะเส้นตรงนะคะเส้นตรงก็คือเราสังเกตว่าอันไหนเป็นเส้นตรง อันไหนเป็นรังสีหรือเส้นไหนเป็นส่วนของเส้นตรง ให้ดูจากตรงไหนคะให้ดูจากลูกศรนะคะ หัวลูกศรอย่างเช่นถ้ามีหัวลูกศรสองฝั่งนะคะเหมือนเส้นตรง AB นะคะ เราจะเรียกว่าเส้นตรงนะคะ คือหัวลูกศรทั้งสองฝั่งนี่คือเส้นตรงแล้วรังสีเป็นยังไงเอ่ยรังสีนะคะให้นักเรียนดูที่เส้นสีแดงเส้นนี้นะคะ มันจะมีหัวลูกศรเพียงด้านเดียวนะคะ เราเรียกว่ารังสี M N นะคะต่อไปเส้นที่ 3 คือ ส่วนของเส้นตรง เอ๊ะเป็นยังไงเอ่ยส่วนของเส้นตรงก็นี่เลยเส้นสีแดงคือส่วนของเส้นตรง Q U นะคะ ก็คือจะไม่มีหัวลูกศรนะคะจะไม่มีหัวลูกศรแต่จะเป็นจุดนะคะ เราเรียกว่าส่วนของเส้นตรงเมื่อนักเรียนรู้จักแล้วเรามาดูเส้นตัดขวางความรู้เมื่อวานดูรูปนี้นะคะ เส้นตัดขวางเขาบอกว่าเป็นเส้นตรงที่ตัดเส้นตรงตั้งแต่สองเส้นขึ้นไป ซึ่งอยู่บนระนาบเดียวกันนักเรียนก็ดูว่าเอ๊ะเส้นไหนที่มันตัดเส้นตรงสองเส้นนะคะเราเห็นแล้วก็คือเส้นสีฟ้าใช่ไหมคะ คือเส้นตรง ST มันตัดเส้นตรงสองเส้นก็คือเส้นตรง AB และเส้นตรง CD นะคะ ตัดผ่านเส้นตรงสองเส้น ก็แสดงว่าเส้นตรง ST เป็นเส้นตัดขวางนะคะ เป็นเส้นตัดขวางนักเรียนรู้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องใหม่ของวันนี้นะคะ วันนี้ก็คือ เนื้อหาหน้า 62 เรื่องมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวาง มีมุมเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะทีนี้นักเรียนมาดูรูปนะคะ ดูรูป มีเส้นตรง M N นะคะ และเส้นตรง OP โดยมีเส้นตรง QR นะคะ เป็นเส้นตัดขวางที่ลากผ่านเส้นตรงสองเส้นนี้นะคะ QR เป็นเส้นตัดขวาง เมื่อลากผ่านนะคะ เมื่อมีเส้นตรงตัดผ่าน ก็แสดงว่ามันจะต้องเกิดอะไรคะ เกิดมุมขึ้นมา เกิดมุมขึ้นมานะคะ มีทั้งหมดกี่มุมคะ เกิดมุมขึ้นมาทั้งหมด 8 มุมนะคะ 8 มุม ทีนี้เรามาดูว่า มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ มีมุมอะไรบ้างนักเรียนดูเส้นตัดขวางตัดผ่านใช่ไหมคะ เส้นตัดขวางตัดผ่านเส้นตรงสองเส้นไป มันก็จะเกิดมุมที่อยู่บนข้างเดียวกัน กี่ข้างคะ มันก็จะแบ่งออกเป็น2ฝั่งหรือ2ข้างนะคะ นักเรียนดูที่สีฟ้า เส้นสีแดงนี้เป็นเส้นตัดขวาง มันก็จะเกิด2ฝั่งนะคะ คือฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น2ฝั่งนะคะ ก็คือเกิดมุมสีฟ้า1ฝั่ง1ข้าง แล้วก็เกิดมุมสีแดงอีกนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าสีฟ้านะคะ มุมที่เกิดสีฟ้าคือมุมอะไรบ้างเห็นไหมคะคำตอบเขาก็มีให้อยู่แล้วก็จะมีมุม 1 มุม 4 มุม 5 มุม 8 เป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางอีกด้านหนึ่งก็คือมุม 2 มุม 3 มุม 6 มุม 7 ก็เป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะนักเรียนมาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะเดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะคุณครูก็มีส่วนของเส้นตรงนะคะ คุณครูเอาเป็นส่วนของเส้นตรงก็แล้วกัน ครูจะมีส่วนของเส้นตรงนะคะ ส่วนของเส้นตรง A B และส่วนของเส้นตรง C D นะคะ ซึ่งมีเส้นตัดขวางนะคะ เส้นตัดขวางตัดผ่าน 1 เส้นนะคะเส้นตัดขวางคุณครูใช้สีเขียวนะคะ เส้นตัดขวางก็คือเส้นตัดขวางO P นะคะ ซึ่งตัดกันณที่จุด E และจุด F ทีนี้มันก็เลยทำให้เกิดมุมนะคะ เรามาดูนะคะว่า แบ่งข้างนะคะ เมื่อเส้นตัดขวางเส้นสีเขียวนะคะ ตัดผ่านมันก็จะแบ่งออกเป็น2ฝั่งนะคะ คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามืออันนี้ฝั่งขวามือคุณครูจะใช้สีม่วงนะคะ เกิดมุม4มุมนะคะ ต่อไป ฝั่งซ้ายมือครูจะใช้ดินสอ นะคะ ใช้ดินสอก็เกิดมุมทั้งหมด4มุมเหมือนกันนะคะทีนี้คุณครูจะใส่ชื่อมุมลงไป ให้เป็นมุม1มุม2มุม3มุม4ฝั่งนี้ก็จะเป็นมุม5มุม6มุม7นะคะ แล้วก็มุม8ทีนี้เรามาดูมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้น ตัดขวางนะคะ นักเรียนเห็นชัดไหมคะ มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเวลาเราตอบนะคะ มุม ที่อยู่บนข้าง เดียวกัน ของเส้นตัดขวาง ได้แก่ เราแบ่งออกเป็น2ฝั่งนะคะ ได้แก่มุมอะไรบ้างคะเอา ฝั่งซ้ายก่อนก็จะเป็นมุม1นักเรียนอย่าลืมใส่สัญลักษณ์แทนมุมนะคะ เวลาเขียนหมวกแหลมๆเราเรียกว่าสัญลักษณ์แทนมุมนะคะ มีมุม1มุม4มุม5มุม8ฝั่งซ้ายเสร็จแล้วต่อไป เราจะใช้คำว่าและนะคะ เป็นตัวแบ่ง และฝั่งที่เป็นสีม่วงนะคะ ฝั่งขวามือก็ได้แก่มุม ไหนคะ มุม2มุม3มุม6และมุม7นะคะ เรียนเห็นไหมคะเสร็จแล้วนะคะ มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ขวาง ทีนี้ เรื่องต่อไป นะคะ ต่อไป จะเป็นเรื่องมุมภายในนะคะ มุมภายใน และมุมภายนอกนะคะ เอ๊ะ มุมภายในมุมภายนอกมันเป็นยังไงเอ่ยนักเรียนมาดูกัน มุมภายในนะคะนักเรียนดูรูป ดูเนื้อหาหนังสือหน้า 64 นะคะให้ดูรูปจะมีเส้นตรง 2 เส้นคือเส้นตรง EF และเส้นตรง GH นะคะ ซึ่งจะมีเส้นตรง CD เป็นเส้นตัดขวางนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าเส้นตัดขวางเป็นเส้นตัดขวางนะคะ ซึ่งทำให้เกิดมุมทั้งหมด 8 มุมนะคะ เมื่อเส้นตัดขวางก็คือลากผ่านแล้ว จะมีมุมทั้งหมด 8 มุมนะคะ ซึ่งจะตัดที่จุด Q แล้วก็จุด R นะคะ แต่อันนี้เราจะเรียนเรื่องมุมภายในและมุมภายนอกนักเรียนสังเกตชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามุมภายใน มุมภายนอก แสดงว่ามุมภายนอกมันก็ต้องอยู่นะคะ อยู่ข้างนอก มุมภายในก็อยู่ข้างในดังนั้นสีฟ้าตรงนี้นะคะเรียนเห็นไหมคะ สีฟ้าตรงนี้เราก็เรียกว่ามุมภายนอกนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย นี่ก็มุมภายนอก ส่วนสีแดงข้างในเราก็เรียกว่ามุมภายในนะคะ ดังนั้นมุม 3 มุม 4 มุม 5 และมุม 6 เป็นมุมภายในนะคะ และมุม 1 มุม 2 มุม 7 มุม 8 จะเรียกว่าเป็นมุมภายนอกนะคะต่อไปส่วนมุม 3 มุม 6 มุม 4 มุม 5 เราเรียกว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ คือมุม 3 กับมุม 6อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง มุม 4 กับมุม 5 ก็อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ ต่อไปมุม 3 กับมุม 5 เห็นไหมคะ มุม 3 กับมุม 5 มันจะสลับกันอยู่นะคะ จะไขว้กันอยู่นะคะ มุม 3 กับมุม 5 และมุม 4 กับมุม 6 เราเรียกว่าเป็นมุมภายในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางนะคะนี่จะไขว้กันอยู่ เราเรียกว่าเป็นมุมภายในที่อยู่คนละข้างนะคะ ส่วนมุมภายนอก เรารู้แล้วว่ามุม 1 มุม 2 มุม 7 มุม 8 เป็นมุมภายนอก แต่มุมภายนอกที่อยู่ข้างเดียวกัน มุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางมีมุมอะไรบ้างนะ ก็จะเป็นมุม 2 กับมุม 7 และมุม 1 กับมุม 8 ที่มันอยู่ข้างเดียวกันนะคะเอาแล้วคนละข้างล่ะ มุมภายนอกที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางก็ได้แก่มุม 2 กับมุม 8 และมุม 1 กับมุม 7 นะคะ มันก็จะไขว้กันอยู่ นะคะ มาดูตัวอย่างทีนี้ นักเรียนมาดูตัวอย่าง นักเรียนดูแค่มุมภายในกับมุมภายนอกก็พอนะคะ ตัวอย่าง คุณครูก็จะมี เส้นตรง 2 เส้นนะคะเอาเป็นเส้นตรงแล้วกัน เส้นตรง2เส้นเอาเส้นตรงอะไรดีนะได้แก่เส้นตรง E F กับเส้นตรง O N ทีนี้มีเส้นตัดขวาง นะคะเส้นตัดขวาง คุณครูตรงนี้แล้วกัน มีส่วนของเส้นตรงครูเป็นส่วนของเส้นตรงเป็นเส้นตัดขวางนะคะ ก็คือส่วนของเส้นตรง x และ y x และ y นะคะก็จะทำให้เกิดมุมกี่มุมคะ8มุมแต่ตรงนี้เราจะเรียนเรื่องมุมภายในและมุมภายนอกนะคะ นี่เป็นเส้นตัดขวางนะคะมุมภายในมันก็ต้องอยู่ไหนคะอยู่ข้างใน นะคะอยู่ข้างใน ส่วนฝั่งนี้เราเรียกว่ามุมภายนอกเพราะมันอยู่ข้างนอกนะคะ คุณครูจะโยงเส้นให้นักเรียน ดูนะคะอันนี้เราเรียกว่าภายนอกเรียกว่ามุมภายนอก ส่วนสีเขียวตรงนี้เราเรียกว่ามุมภายในนะคะ เราก็กำหนดมุมขึ้นมาเหมือนเดิมมุม 1มุม 2มุม 3มุม 4มุม 5มุม 6มุม 7มุม 8ทีนี้มุมภายใน มุมภายใน ได้แก่ มุมภายนอก ได้แก่ มุมภายในนะคะ คือสีอะไรคะ สีเขียว มุมภายในก็ได้แก่มุม 3 มุม 4 มุม 5 และมุม 6 ต่อไปมุมภายนอก สีชมพูหรือสีม่วงนะคะ ครูมองตอนนี้ครูเห็นเป็นสีชมพูนะคะ ก็ได้แก่มุม 1 มุม 2 มุม 7 แล้วก็มุม 8 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้คุณครูสอนอยู่ 2 เรื่อง คือมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง แล้วก็มุมภายในและมุมภายนอกนะคะ วันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 6.6 และ 6.7 นะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ ทยอยส่งมาได้เรื่อยๆ ก่อนส่งอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย และถ่ายรูปเวลาส่งถ่ายรูปมาให้ชัดๆนะคะ บางคนนี่ภาพนี่เบลอเลย คุณครูมองไม่ออกเลย ว่านักเรียนเขียนอะไรมา อย่าลืมนะคะ ทยอยส่งงานมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้จบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ